ทำยังไงมาตรงนี้ได้
ครับเขียนลงมาครับ
เห็นมาเหรอ ใครเป็นคนขี่ออกมา เดี๋ยวหน่อย แล้วเรามีหน้าที่ อ๋อเราอยู่นี่รอ แล้วไอเนี่ย
ผมมาอยู่นี่รอแล้วครับ
มารอนัดเจอตรงนี้เหรอ
ครับ
เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ปุ๊บไอ ใครเป็นคนต่อตรง
ผมครับ
ไอเบล เราทำหน้าที่ทำอะไร ถอดป้าย ถอดป้ายอ๋อหลังจากถอดป้ายทะเบียนแล้วต่อตรงแล้ว ขับไปไหนต่อ
ขึ้นบนสวนใจครับ
ไปส่งให้ใจเพื่อเอาไปออกไปขายที่พม่า
ครับ
โอเค ใครเอารถไถอ่ะ
รถป่อรถจึงป่อแล้วก็รถลูกบ่าวแม่ก็นอนมาเนี่ยนะเดี๋ยวแม่ไปห้องไอ้พวดมาก่อนหนึ่ง ก็เนี่ย ฮะ พวดมาล่ะ
รถลูกเบา
โอ้ เนี่ยสั่นเออดู ไม่ให้ปงน้ำตามาเอาอย่างเพ มาเอาอย่างเพน่ะ ให้แม่ให้บ่ให้บ่รถนี่มาได้แล้วบ่ละเฮ้ยมาแฮก่อนมานี่ก่อน โอ้ยแม่ให้ใบให้บอดแล้วเฮ้ย
เป็นยังเดี๋ยวจับคนร้ายให้ละเนอะจับคนร้ายให้ละ
เขามันได้มาได้แม่ไว้ฟันไว้ใหม่ไว้คืนมาเอาอย่างนี้เนาะ โอ้ เนี่ยลูกนะ ให้แม่นะ ทุกวันไปก็ดื้อมาลักเสียเนาะมาเนี่ยนะแม่ให้
อ่อนน้อยอายุ15อยู่
เป็นคนควบมาแล้วนี่เป็นคนยันมาครับ
เอาเดี๋ยว
แล้วไอ้ปุ๊กมาจะได้ไอ้ปุ๊กมาจะได้
ไอ้จุดนี้ลักจากไหนมา
จากบ้านคายแล้วมั้ง
บ้านใคร วันที่เท่าไหร่
กันแรกเลยแม่เนาะ
22
25
25
บ้านขาย25
25
เราห้วยปู26
ตอนนั้นเป็นกลางคืนเนาะเราขับมาจอดที่ตรงนี้
ครับ
แล้วก็ถอดป้าย
ครับ
ตอนที่เอามาทำไงไหม
ยันมาครับ
ดันมา ยันมา
ครับ
อ๋อ แล้วก็มาต่อป้ายไอ้ถอดป้ายแล้วก็ต่อไปตรงที่นี่ แล้วก็เอาไปส่งให้ใจ โอเค ไอ้เราคืนเกิดเหตุเราเล่าให้ฟังหน่อยว่าไปเอารถที่ไหนมา
ที่ข้างวัดครับ
ข้างวัด
ครับ
กี่โมงอ่ะ
ประมาณ งานใกล้เลิกครับ
เราไปเที่ยวงานกับ ไอ้เบล
ครับ
แล้วเห็นรถจอดอยู่ข้างกำแพงวัดข้างนอกใช่ไหมแล้วเราไปเอาตอนไหนอ่ะ
ใกล้จะเลิกงานครับ
เข้าไปเอาแล้วก็ ทำยังไงเอาออกมา
เข็นออกมาเสร็จแล้วก็ยันครับ
ใช้ติดให้เท้ายัน
ครับยัน
ให้ใครนั่ง
ให้เบล เป็นคนพยุงครับผมเป็นคนยันครับ
คนยันมาแล้วมาจอดตรงนี้เหรอ
ครับจอดตรงนี้ครับ
มาตรงนี้มาเพื่อทำอะไร
ต่อตรงครับ
ต่อไฟตรง
ครับแล้วถอดป้ายทะเบียนครับ
แล้วก็ ถอดป้ายทะเบียนทิ้ง
ครับ
ตรงนี้เป็นกลางทุ่งนาใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวขยับมาทางนี้หน่อย ให้เห็นสภาพข้างหลัง เอาโยน โยน เอา เดี๋ยว โยนไปทางไหน
โยนไปข้างหลังนู่นครับ
เนาะ เออ เอาจี้เราเหมือนกันนะเนาะ
จี้
โยนป้ายทะเบียนทิ้ง ครับ แล้วก็ขับไปส่งให้ที่ไหนนะ
ที่บนสวนครับ
โอเค ไป ไปต่อ